สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องบ่าวชัยภูมิ Official ครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมีเทคนิคในสวนกล้วยดีๆมาฝากนะครับ การดูแล ต้นกล้วยนะครับ หลังจากที่เราตัดเครือไปแล้วครับ ว่า อยู่อิสราเอลนี่เขาดูแลแบบใดนะครับเนาะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปไป3มื้อนี่นะครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิป ดีๆนะครับ มีประโยชน์ หลังจาก หลายๆคลิปไร้สาระไปเนาะครับเนาะ <laughs> ธรรมดาละครับก็สิมีแน่มีสาระแน่ไร้สาระแน่ละครับ การทำงานในอิสราเอลแน่นะครับเนาะ ไปชมเมืองแน่ละครับ ไปตามภาษานะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาฝากนะครับเนาะ ว่าอิสราเอลนี่เขาดูแลกล้วยนะครับ หลังจากที่เขาตัดเครือแล้ว เขาดูแลแบบใดนะครับเนาะ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ใดที่มีสวนกล้วยอยู่บ้านนะครับ หรือ คิดที่ กำลังสิปลูกกล้วยนะครับ หรืออาจจะมีอยู่หลังบ้านกอสองกอนะครับเนาะ เอาเทคนิคที่ผม สินำเสนอต่อจากนี้ไปเอาไปปรับใช้เบิ่งครับ เพื่อมันสิเป็นประโยชน์นะครับผม ก่อนสิไปชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวชัยภูมิไว้นำครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมินะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าการดูแลรักษาต้นกล้วยจาก หลังจากที่เขาตัดเครือแล้วนะครับเนาะว่าที่อิสราเอลนี่ เขาเจ้าดูแลแบบใดนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ ไปครับ นี่คือ ต้นกล้วยนะครับ ที่หลังจากตัดเครือไปแล้วนะครับ เนาะ แล้วเขาก็สิเหลือไว้แบบนี้ครับ เขาสิบ่ตัดออกนะครับ ที่อิสราเอลเขาเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวใส่พื้นที่ไปเบิ่งครับนี่ ว่าอธิบายฟังนะครับ ว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ
เวลาปั๊มต้นทิมแล้วไปตัดกล้วยออก
ครับผม
เขาจงไว้ต้นใหญ่ๆทั้งทีนี่ท่านบ้านเขาอาจจะตัดทิมหรือปั๊มทิม
ครับ
อันนี้วิธีเทคนิคของเขาเขาเอาไว้เลี้ยงนอมันเขาจงไว้เก็บไว้
ครับผม นอนี่เอาไว้จากนอครับ
นอนี่ พอดีพอดำพอดีก็3 ถึง 4 ถึง 5แต่ว่าเอานอที่ใกล้ต้นแม่นางหลายที่สุด
ครับ
ท่านพวกไกลๆจังซี่น่ะเขาจิ้มทิมคาทิมบ่ให้เอาไว้
ครับ ครับผม ครับ
ซุ้มนี่น่ะมันสีดีมันสีงามเอาได้อาหารจากต้นแม่นางเขา
ครับ ครับผม
อันนี้คือเอาไว้เลี้ยงน้ำ
ครับ
เลี้ยงอาหารต้นน้อเขาความหมายที่จงไว้ เขาอาชีปั้มทิมหรือตัดทิมครับ
ครับ บ้านเฮาบ่ใช้ประโยชน์เนาะ
บอทิมใส่ได้ก็ไปเฮ็ดไอ้กระทง
ตัดทิ้ง กระทง
ลอยกระทง
มันก็บ่ได้ร้อยทุกเดือนแล้วเนาะครับ
แมนหรือปั้มทิม
เฮ็ดเกียหมูเกียไก่ไปเนาะครับเนาะ
แมนได้หลายอย่าง
นี่เอาแป้งนอออกให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเบิ่งให้เฮ็ดเป็นจากหัวนอไกลๆนะครับเนาะ
มันก็ทีนี้ ฤดูกาล
อ้อยไก่ที่เป็นบ่เอาเป็นบ่ครับนี่
อันนี้เขาเสียไว้ก็ได้หรือเปล่าก็ได้เบื้องว่านอมันหน่อยมันหลาย
ครับผม
คันมันหน่อยเขาก็เอาเก็บไว้ก็ได้แต่ว่าเขาออกก็ได้ครับ
ครับตัดทิ้ง
นี่
ครับ
จิ้ม
ออกง่ายๆครับ
ดึงออก
ดึงออกเลยครับ
คันเขามีมีดก็อะไรมันอยู่เลือกเขาก็จิ้
ครับ
มออก
มันก็เสียไปน้อยหนึ่งนะครับเนาะ
แอนเอาที่ใกล้ต้นแม่นางนี่ครับ
ครับ
นี่แหละคือต้นต่อไปที่เขาสิได้ไอ้ผลผลิตมัน
อ๋อครับครับ
ได้หน่วยกล้วยตัวนี้แหละ แต่ถ้าเลี้ยงมันต่อไปบัดนี้เขาอยู่นี่ก็ที่มีระบบน้ำเขาครับ
ครับ
สายยางน้ำ
อันดูแล
ปล่อยเป็นเวลาบ่ขาดน้ำ
แล้วซุ้มใบนี่ตัดบ่ครับนี่
ใบจังซี่บ่
ครับ
ฮอดเวลามันก็อาริมตัดเอาจังซี่นี่เอาออกแต่งออกเพื่อให้มันสวยงามแน่สวยงามมันหยัง
อ๋อ ครับผม ครับ
งามลมมันบ่ถือกล้วยถือหยัง
ครับ
มันดำมันลมมันแห้ง มันพัดถือกล้วยเขามันดำ
ครับผม
จะได้ห่อถุงห่อหยังไว้
ครับ นี่ครับเทคนิคที่อิสราเอลนะครับเขาทำกัน
เดี๋ยวรอบหน้ามีหยังเดี๋ยวสิ
แบบนี้ครับ
มาบอกอีกครับ
ครับผม
ถามได้เรื่องกล้วย
ครับผมโอ้ครับ
บอกได้เท่าที่รู้ครับบอกได้เท่าที่รู้
โอเค ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
นี่แหละครับแพ็คสอง
ครับผม
ครับผม
หลังจากรอบแรกนะครับเข้าเหลือไปประมาณ 3-4 นอนะครับ พอต้นที่เฮาต้องการนะครับมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วตัวแม่มันนี่ครับตัวที่เฮาตัดเครือไปแล้วนะครับมันก็สิเริ่มแห้งครับนี่ครับ สิเริ่มแห้งแล้วครับเนาะ แล้วทีนี้เฮาก็มาคัดนออีกทีนึงครับให้มันเหลือแค่นอหรือ2นอเท่านั้นนะครับเนาะนี่ครับ พอมันได้ ต้นที่เฮาต้องการแล้วนะครับเนาะ นอที่มันเกิดมาใหม่นี้เฮาต้องตัดทิ้งให้เบิดครับนี่ครับ นอแบบนี้นะครับเนาะตัดทิ้งให้เบิดครับ ตัดทิ้งเลยนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับเนี่ย นี่ครับ การตัดนอนะครับ ต้องตัดให้ฮอดแกนนะครับเนาะ นี่ครับต้องตัดให้ฮอดแบบนี้เนาะครับเนาะ มันจังสิบ่เกิดดีครับ ถ้าเราตัดเห็นใจแบบนี้นะครับเนาะ มันก็สิเกิดขึ้นมาอีกครับ เราต้องตัดให้มันฮอด ออกขาวๆแบบนี้นะครับเนาะ ให้ฮอดสนเลยครับนี่ ฮอดแบบนี้ครับ ถ้าเราตัดเห็นเป็นวงเป็นใจแบบนี้ครับนี่ครับ มันสิขึ้นมาอีกครับเราต้องตัดออกแบบนี้เลยครับนี่ แล้วเราก็ทำการ แต่งใบมันออกครับ ครับ ตัดออกนะครับเนาะ ตัดออกให้เบิดครับนี่ เพื่อที่ให้ต้นกล้วยนะครับจะเลื่อนเติบโตได้เต็มที่นะครับเนาะ ครับ ตัดออกครับ แต่งออกให้มันเป็นแปลนให้มันโล่งๆนะครับเนาะ เพื่อที่ให้เขา เจริญเติบโตขึ้นไปอีกนะครับเนาะ กล้วยก้อนที่ออกเครือนะครับต้องตัดใบแต่งใบออกครับ ตัดออกหลายๆเลยครับ เมื่อเขาออกปีออกเครือแล้วนะครับเนาะ ให้เหลือไว้ประมาณ7 ถึง 10 ใบนะครับไม่ต้องเอาไว้หลายครับ นี่ครับจังซี่ก็ตัดออกครับ การตัดก็ต้องตัดให้ติดต้นแบบนี้นะครับเนาะบ่ให้มันห้อยลงมาครับบ่ให้มันห้อยแบบนี้นะครับเนาะ ตัดออกครับนี่ ตัดให้มันแบบนี้ครับ นี่ครับตัดให้มันติดกับต้นแบบนี้ครับ อันนี้มันตัดมาถึงนะครับมีดมาหอดครับ นี่นะครับเทคนิคของเพื่อนนะครับเนาะ แล้วเพื่อนก็สิทำการ เกลี่ยเหงานะครับเนาะ เกลี่ยทำความสะอาดนะครับนี่ครับ เพื่อให้เห็นดินนะครับเห็นดินด้านล่างนะครับเนาะ เพราะว่า สายน้ำมันสิอยู่น้ำก่อกล้วยครับ นี่ครับเคี่ยวออก นี่คือหูน้ำนะครับเนาะน้ำมันก็สิไหลลงมานี่ครับให้มันลงดินนะครับเนาะ คันเฮามีใบ พวกนี้ไปว่างไว้นะครับน้ำมันสิลงไปถึงเนาะน้ำมันสิไหลออกไปทางอื่นครับ เป็นวิธีอิสราเอลนะครับเนาะให้ทำการ เกลี่ยเงาครับทำความสะอาดนะครับเนาะ เพื่อบ่ให้มีเชื้อรานะครับเนาะ ครับ นี่ครับ นอนะครับติดแม่แบบนี้ครับนี่นอใหญ่นะครับเนาะ ให้เหลือไว้ครับนี่ เหลือไว้นะครับเนาะอันนี้ก็คือสิเป็นแม่ของต้นนี้แล้วครับ นี่ครับเหลือไว้ เดี๋ยวรอให้พวกนี้ใหญ่ก่อนครับใหญ่แล้วเราก็สิมาคัดอีกทีนึงนะครับเนาะ ว่าเขาสิเอานอใดไว้ครับ นี่ครับแรกๆเขาอาจจะช่วงไว้ประมาณ3 ถึง 4 นอนะครับเนาะ พอเขาได้นอที่สมบูรณ์แล้วก็สิเหลือไว้ประมาณนอหนึ่งหรือ2 นอนะครับเนาะ เพื่อมันสิว่าเป็นการแย่งอาหารกันครับ นะครับสังเกตเบื้องนะครับเนาะ อันนี้ก็สีแล้วเหลือไว้แล้วครับนอเดียวครับนี่ เพราะว่า ใส่นอที่สมบูรณ์แล้วนะครับเนาะ นะครับ อย่างนอนี่ก็ต้องเอาทิ้งครับนี่ เพราะว่านอนี่ไม่มีประโยชน์แล้วครับไก่แล้วครับนี่ อยู่ไก่แม่แล้วครับนี่ตัดออกครับ ตัดออก ตัดออกให้จำนะครับตัดออกให้ลึกๆเลยครับ อย่าให้มันเห็นใจมันครับนะ ถ้ามันมีใจขึ้นมานี่มันสิเกิดขึ้นมาอีกครับ ครับตัดทิ้งครับ ครับ นี่คือเทคนิคที่อิสราเอล ที่เขาทำนะครับ กล้วยบางกล้วยอาจสิ บ่คือกันนะครับ อันนี้มันเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเนาะ กล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยประเภทอื่น อาจจะเอาเทคนิคไปใส่เบื้องก็ได้ครับเพื่อมันอาจสิ เฮ็ดให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับเนาะก็ลองเบิ่งครับผู้ใดมีสวนกล้วยนะครับเนาะ เอาลองไว้เฮ็ดเบิ่งครับ ลองไปทำตามเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับที่อิสราเอลเขาจะเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ เทคนิควิธีการดูแลนะครับ กล้วยนะครับ หลังจากที่เราตัดเครือแบบอิสราเอลนะครับ ที่สวนผมทำอยู่นะครับเนาะ บางสวนบางพื้นที่อาจจะเฮ็ดบ่คือกันนะครับ อันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าสวนของผมเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ ก็สรุปสั้นๆก็คือหลังจากที่เราตัดเครือออกไปแล้วนะครับเนาะ เราก็ให้เหลือต้นไว้ครับ เพื่อที่จะทำการเลี้ยงหน่อต่อไปนะครับเนาะ บ่ต้องตัดทิ้งครับ แต่แม่นอยู่บ้านเราก็ตัดทิ้งนั่นแหละครับ แต่อยู่นี่เขาบ่ตัดครับ รอบแรกนั้นเราสิเหลือไว้อยู่ประมาณ 3-4 หน่อครับ เมื่อมันโตขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เราก็มาคัดออกอีกครับ ให้เหลืออยู่ประมาณหน่อหนึ่งหรือสองหน่อนะครับเนาะ เอาต้นที่สมบูรณ์ไว้นะครับเนาะ แล้วก็ทำการตัดใบแต่งใบนะครับ เคลียร์เหง้านะครับ ให้โคนเหง้ามันสะอาดครับ เพื่อป้องกันเชื้อราเชื้อโรคนะครับเนาะ ให้ดิน ให้เวลาเขาเปิดน้ำมาให้น้ำมันลงได้ถึงดินโดยตรงนะครับ บ่ นี่แหละครับ เทคนิคที่ผมมานำเสนอนะครับ กล้วยบางกล้วยอาจสิบ่คือกันนะครับเนาะ อาจกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอมทองบ้านเฮากับกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับเนาะ กล้วยมันอาจสิบ่คือกันนะครับเนาะ การดูแลอาจสิบ่คือกันก็ได้นะครับ อันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมทำอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ เฮาอาจสิไปปรับเปลี่ยนไปใช้กับกล้วยน้ำว้าก็ได้ครับ เพื่อมันอาจสิเบิ่ง มันอาจสิดีขึ้นนะครับเนาะ หรือว่ามันบ่ดีขึ้นนั่นก็ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ คือผมมาแชร์ประสบการณ์การทำไอ้สวนกล้วยอยู่นี่เนาะครับเนาะ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวชัยภูมินะครับ โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นำครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวชัยภูมินะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ บ่าวชัยภูมิมีอันใดดีๆก็สิมานำเสนอนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆครับ